พูดถึงที่พัทยานะครับท่านที่ปรึกษาสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมีการลงพื้นที่ไปครับติดตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดสูงสุด100ตำบลทั่วประเทศตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่าเมืองพัทยาเนี่ยมีตำบลที่ติด1ใน100มีผู้เสพจำนวนมากครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติการวัดใหม่หาดกระทึงทองชายหาดจอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีท่านพลตำรวจโทนพดลสอนสำราญที่ปรึกษาสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ปรึกษากองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมติดตามให้คำแนะนำโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลควิกวิน ทางสภ.เมืองพัทยา ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการเสริมสร้างให้คนในชุมชนหมู่บ้านเกิดความเข้มแข็งเข้าใจรับรู้ถึงปัญหาและพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดและรวมถึงการดูแลผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดรวมถึงผู้ป่วยจิตเวชหรือผู้ที่มีอาการทางจิตจากการใช้สารเสพติด โดยเริ่มต้นโครงการจากกระบวนการค้นหาคัดกรองฟื้นฟูและลดอันตรายจากยาเสพติดรวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันโดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการดูแลผู้ผ่านการบำบัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของสภ.เมืองพัทยามีการแบ่งชุมชนเป้าหมายเป็นตำบลหนองปรือ 5 ชุมชนได้แก่ชุมชนวัดบุญชุมชนกอไผ่ชุมชนทัพพระยาชุมชนบงกฎและชุมชนอรุโนไทยจากการปฏิบัติการค้นหาผู้เสพยาเสพติดแบบเอ็กซเรย์บุคคลกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่มีจำนวน 4,278 คนเป็นชาย 1,636 คนเป็นหญิง 2,642 คนมีผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดจำนวน 201 คนส่วนแนวทางการบำบัดเบื้องต้นชุดชุมชนสัมพันธ์สภ.เมืองพัทยาจะมีการเรียกผู้เสพตรวจปัสสาวะทุกๆ 5 วันพร้อมทั้งมีหมอและปราชญ์ชาวบ้านคอยรับฟังและให้กำลังใจทุกๆคนและทุกรูปแบบ ส่วนการป้องกันในเบื้องต้นจะมีการออกตรวจและก็แก้ไขปัญหาให้กับชุมชนดำเนินการฝึกชุดชรบให้กับชุมชนและตั้งจุดสกัดป้องกันเหตุในชุมชน โอกาสนี้ครับทางท่านที่ปรึกษาก็ได้กำชับในการเพิ่มความเข้มข้นความต่อเนื่องในการติดตามดูแลผู้เสพตามโครงการเพื่อที่จะได้คืนคนดีสู่สังคมมอบอาชีพให้กับผู้เสพตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับ